สวัสดีครับผมช่างแหลมนะครับ วันนี้ก็ช่างแหลมจะเอางาน นี้มาให้ทุกคนดูนะครับมาเล่าให้ฟังว่าอันนี้คือเป็นงานทำสีรถยนต์นะครับก่อนพ่นสีรองพื้นแต่ก็มาดูเรื่องราว ในงานก่อนนะครับว่า เรื่องราวมันเป็นมายังไงนะครับก่อนจะมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ งานนี้ถือว่าหนักเลยครับ ครับก็มาดูกัน งานนี้ถือว่าเป็นงานหนักนะครับ ตัวกระบะนี่ก็เป็นรอยชนนะครับกับแคปแล้วก็ริมประตู ตรงนี้นะครับ แต่ที่ว่ามันหนักมันเยินคือเขาชนมาแล้วครั้งหนึ่งนะ บางคนหน้ากับประตูนะครับชนแผลขึ้นถึงเสานะครับ ตรงนี้ช่างขัด ผดไข่ปลานะครับออกขัดสีเดิมออกนะครับ พวกนี้พองหมดนะครับ ที่เก่ามาเนี่ยมันพองหมดก็เลยขัดแล้วมาทำพื้นนะครับวันนี้ก็ เราแค่นี้นะครับรายละเอียด อันนี้ก็เป็นรถฟอร์ดนะครับทำมา ชนมาครั้งก่อนแล้วก็ทำมาน่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับดูจากแผล ตัวบันไดนี่ก็อยู่ข้างในด้วยนะครับมีแผลข้างในมันชนเข้านี่เลยนะครับ ปุ๊บแล้วก็เด้งมาใส่นี่ครับ มีแผลข้างในด้วยดูนะครับ นี่ครับแผลข้างในและริมบันไดด้วยนะครับเวลาพ่นสีรองพื้นก็จะได้เปิดออกมาแล้วก็พ่นนะครับแต่จะพ่นข้างนอกก่อน ข้างในเราจะพ่นทีหลังนะครับ ก็มาดูการพ่นสีพื้นและช่างก็จะอธิบาย เรื่องราวของสีพื้นใน วิดีโอนี้เลยนะครับครับผมก็มาดูกันนะครับ ครับ
ครับมาช่างจะเล่าเรื่องของ สีพื้นนะครับการพ่นสีพื้นพ่นเพื่ออะไร นะครับ และพ่นยังไงนะครับ การพ่นสีพื้นนะครับที่เราพ่นนี่ก็คือพ่นเพื่อกลบรอยเส้นกระดาษทรายนะครับกระดาษทรายเส้นกระดาษทรายที่เรา ขัด สีโป๊ไปแล้วมันจะเป็นเส้นนะครับ เส้นกระดาษทรายเบอร์320นะที่เราพ่นกลบแล้วก็ พ่นเพื่อ กลบหน้าสีโป๊ นะครับถ้าเราไม่พ่นเวลาเราพ่นสีไปแล้วมันก็จะยุบตัวนะครับ แล้วก็ สีมันจะไม่คงทนและอยู่นานนะครับแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งคือประตูหน้าเรานี่มันเป็นงานขัดผดออกนะครับขัดสีเดิมของเก่าเขาที่มันเป็นผดเพราะว่า งานชิ้นนี้เขาทำมา ครั้งที่2แล้วนะครับ ช่างแหลมทำนี่คือครั้งที่3นะครับสีพื้นเก่าเขามันเป็นผดนะครับ ก็หน้าเขาจะใช้เป็นสีพื้นตัวสีพื้นแห้งเร็วนะครับ ก็อย่างนั้นแหละครับที่พ่นแล้วก็ พ่นสีพื้นลักษณะ ของงานนะในแต่ละงานเราจะพ่นไม่เหมือนกันนะครับ สีพื้นที่ช่างใช้นะครับคือสีพื้น 2K นะครับ 2K 21 นะครับ มันมี 41 แล้วก็ 21 นะครับตัวสีพื้น 2K นะครับ ช่างจะใช้เป็นตัว 21 นะครับคือสี2ส่วน hard 1ส่วนนะครับ ที่พ่นนี่ก็คือพ่น รอบแรกนะครับรอบแรกเราก็ พ่นเปิด กาหรือกดให้มันออกแค่ประมาณ 60-70% ก่อนนะครับเราก็จะพ่นให้ทั่วแผลบริเวณแผลของเรานะครับ
ครับพักแล้วก็
ทั่วแผลที่เราโป๊นะครับ
มาใส่เที่ยวที่ 2 ต่อเลยครับ
ว่าเวลาเราขัดกระดาษทรายมัน ปลายกระดาษทรายเบอร์320เราถึงไหนเราก็พ่นไปถึงนั่นก่อนนะครับและทีนี้รอบที่2นะครับที่พ่นนะ รอบที่2เราก็ จะพ่นให้มันฉ่ำขึ้นมากว่ารอบแรกก่อนไอ้กว่ารอบแรกโอ้ยช่างก็ กว่ารอบแรกนะครับเห็นไหมมันจะเงากว่ารอบที่1นะพ่นรอบที่2นะครับก็เดินกาไปเรื่อยๆแรงลมก็ใช้ตามความเคยชินตามถนัดเราและก็ตาม กาพ่นปืนพ่นของเราเลย มันไม่จำกัดต้องแรงลมขนาดไหนนะครับถ้า พ่นแรงลมแรงดันลมสูง สีพื้นมันก็จะฟุ้งกระจายตัวไปไกลนะครับมันไม่ลงบนชิ้นงานเราเราก็ต้องใช้แรงดันลมที่พอดีนะครับกี่บงกี่บาร์ช่างก็ไม่รู้นะครับมันอย่างว่าละช่างก็ ใช้ตามความ เคยชินความรู้สึกความชำนาญของเรานะ นะครับแล้วก็กดไปอย่างนี้แหละรอบสองก็พ่นทั่วแผ่น นะครับเป็นภาพที่แบบพ่นให้ดูกันยาวๆนะครับว่าช่าง มีวิธีพ่นยังไงนะครับ นี่คือรอบที่สองแล้วก็อีกรอบที่สามนะครับแต่ช่างไม่ให้ดูนะรอบที่สาม ให้ดูแค่รอบที่สองเพราะรอบที่สามก็เหมือนกันนะครับแล้วเราก็กดตึงเข้าไปอีก แล้วก็การผสมสีรองพื้นนะ การผสมสีรองพื้นเราก็ ใส่ทินเนอร์แค่ 10% หรือ 5% นะครับคือ พ่นข้างในนะครับคือรอบที่สามข้างนอกเสร็จแล้วงาน จ็อบนี้มันก็จะมีข้างในบันไดด้วยนะครับ เพราะว่ามันชนเข้าตรงแคปนะครับ แคปแล้วก็โดนประตูด้วย แล้วก็โดนกระบะด้วยนิดนึงนะครับงานนี้ก็ได้ทำทั้งแถบนะครับ แล้วก็มาดูคำอธิบายของช่างหลังจากพ่นเสร็จนะครับ
นี่นะครับมาดู ภาพที่ตอนมันพ่นเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ อย่าเบลอนะครับคุณก้องนะครับ พ่นเสร็จ3เที่ยวนะครับที่ช่างพ่น นะครับนี่ครับข้างนอก พ่นเสร็จแล้วก่อนจะขัดก็ได้จะเอาสีดำมาโรยนะครับเวลาขัดมันจะได้ เห็นง่ายว่าเม็ดสีพื้นเราเรียบหรือยังนะครับข้างในก็ตรงนี้แหละครับ บันไดมานะครับข้างนอก แคปเปิดได้นะครับเรื่องนี้ก็นี่คือภาพที่พ่นเสร็จแล้วครับช่างแหลมก็ขอบคุณนะครับใครที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆนะครับถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่างแหลมด้วยนะครับขอบคุณครับ